นายพรานกุกุมิตร บรรลุโสดาปัตติผล ด้วยอานิสงส์แห่งการปรนนิบัติเจดีย์ ในเมืองราชคฤห์ มีธิดาสาวสวยของเศรษฐีคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในปราสาท นางได้รับการเอาใจใส่ดูแลดียิ่ง มีคนรับใช้คอยปรนนิบัติตลอด ไม่ยอมให้นางออกไปนอกปราสาทเลย วันหนึ่ง นางยืนรับลมอยู่ริมหน้าต่าง บังเอิญมองเห็นนายพรานคนหนึ่ง กำลังขับเกวียนนำเนื้อไปขายที่ตลาด ด้วยบุพเพสันนิวาส เธอจึงมีจิตปฏิพัทธ์นายพรานผู้นั้น และสั่งให้หญิงคนรับใช้นำบรรณาการไปให้นายพราน แล้วถามถึงเวลาที่เขาจะเดินทางกลับ นายพรานบอกหญิงรับใช้ว่า เมื่อเขาขายเนื้อหมดแล้วจะกลับออกไปในวันรุ่งขึ้นตอนเช้ามืด เมื่อทราบดังนั้น ธิดาเศรษฐีเตรียมเก็บของเท่าที่จำเป็น นุ่งผ้าเก่าๆ ถือหม้อน้ำไปที่ท่าน้ำแต่เช้าตรู่ เมื่อเห็นนายพรานขับเกวียนออกมา เธอก็เดินตามไป นายพรานผิดสังเกตจึงกล่าวว่า ฉันไม่รู้จักท่านว่าเป็นลูกใคร อย่าตามฉันมาเลย นางตอบว่า ท่านมิได้เรียกฉันมา ฉันมาของฉันเอง นายพรานขับเกวียนไปได้หน่อยหนึ่ง เห็นนางยังเดินตามมา จึงขอร้องให้นางกลับไปหลายครั้ง แต่นางพูดว่า ธรรมดาคนมีปัญญา ย่อมไม่ปฏิเสธ สิริที่มาถึงตนนะ นายพรานได้ฟังดังนั้น ก็เข้าใจโดยแจ่มแจ้งว่านางมาเพื่อตน จึงอุ้มนางขึ้นเกวียนแล้วขับเกวียนออกไป บิดามารดาของนางเข้าใจว่าธิดาของตนนั้นตายเสียแล้ว จึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ นางได้อยู่กินกับนายพรานจนมีบุตรถึง7 คน วันหนึ่งเวลาใกล้รุ่ง เมื่อพระศาสดาได้ทรงตรวจดูอุปนิสัยของนายพรานกุกุมิตรแล้ว พร้อมทั้งบุตรและสะใภ้จึงเสด็จไปโปรด ทรงแสดงรอยพระบาทไว้ที่ใกล้บ่วงของนายพราน แล้วหลีกไปประทับใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง วันนั้นนายพรานกุกุมิตรออกไปดูบ่วงแต่เช้าตรู่ ก็ไม่เห็นเนื้อติดบ่วงเลย เห็นแต่รอยพระบาทพระศาสดาอยู่ในบริเวณใกล้เคียง นายพรานเดินต่อไป เห็นพระศาสดาประทับอยู่ที่โคนไม้ต้นหนึ่ง จึงคิดว่า คงจะเป็นสมณะรูปนี้แน่ ที่ปล่อยเนื้อของเรา ว่าแล้วจึงโก่งธนูมุ่งจะยิง พระศาสดาทรงบันดาลอิทธาภิสังขาร การแสดงฤทธิ์ให้นายพรานโก่งธนูค้างอยู่อย่างนั้น ยิงไม่ได้ ลดธนูลงก็ไม่ได้ จนอ่อนกำลัง น้ำลายไหลฟูมปาก และปวดสีข้าง ปวดล่างแทบแตก บรรดาบุตรของนายพรานเมื่อเห็นว่าบิดาออกไปนานผิดสังเกต จึงออกตามหา ครั้นเห็นบิดาอยู่ในท่าโก่งธนูค้างอยู่เบื้องหน้าพระศาสดา ก็คิดว่าสมณะผู้นี้คงเป็นศัตรูกับบิดาของตน จึงโก่งธนูขึ้นเพื่อจะยิง พระศาสดาก็ทรงบันดาลให้ทุกคนยืนค้างอยู่อย่างนั้นเอง เมื่อธิดาของเศรษฐี ภรรยาของนายพรานนั้น ตามมาเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจ เพราะเข้าใจว่าสามีและบุตรของตนกำลังจะประหารพระพุทธเจ้า นางจึงรีบห้ามปรามและสั่งให้ทุกคนทิ้งธนูเสียโดยเร็ว นายพรานและบุตรได้ยินเสียงร้องห้ามของธิดาเศรษฐี ก็มีจิตอ่อนโยนต่อพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าทั้งนายพรานและบุตรมีจิตอ่อนโยนแล้ว จึงทรงคลายฤทธิ์ให้คนเหล่านั้นลดธนูลง พวกเขาถวายบังคมพระศาสดาและขออภัยโทษ พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพิกถา เมื่อทรงแสดงเทศนาจบ นายพรานกุกุมิตรพร้อมทั้งบุตรสะใภ้ได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนธิดาเศรษฐีนั้นได้บรรลุโสดาปัตติผลตั้งแต่อายุยังน้อยแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมายังวิหารเวฬุวัน ภิกษุทั้งหลายต่างสนทนากันในธรรมสภาว่า ได้ยินว่าภรรยาของนายพรานกุกุมิตรได้เป็นโสดาบันตั้งแต่อายุยังเยาว์ แต่นางหนีบิดามารดาไปอยู่กับนายพราน และต้องทำตามคำสั่งของนายพรานตลอดกาลนาน เช่น จงนำธนูมา จงหยิบลูกศรมา จงนำเหลามา นำข่ายมา แล้วนายพรานก็ถือเครื่องประหารที่นางนำมา ให้ไปทำปาณาติบาตเป็นประจำ เช่นนี้ พระโสดาบันยังทำปาณาติบาต ยังส่งเสริมปาณาติบาตอยู่หรือ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย พระโสดาบันหาทำปาณาติบาตไม่ แต่ที่ธิดาเศรษฐีทำเช่นนั้น ก็ด้วยตั้งใจว่าจักทำตามคำของสามี นางไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนว่าขอให้นายพรานนำเครื่องมือเหล่านี้ไปประหารสัตว์เถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อแผลที่ฝ่ามือไม่มียาพิษ ไม่อาจให้โทษแก่ผู้ถือยาพิษได้ฉันใด บาปย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาปฉันนั้น แม้จะเป็นผู้นำเครื่องประหารมาให้ แต่นางไม่มีอกุศลเจตนาในปาณาติบาตนั้น ต่อมาวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันที่ธรรมสภาว่า อะไรเป็นปัจจัยแห่งโสดาปัตติผลของพาลกุกุมิตร เหตุใดผู้มีอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลเช่นนั้น จึงเกิดในสกุลพาลเนื้อ พระพุทธเจ้าตรัสเล่าถึงบุพกรรมของนายพรานกุกุมิตรว่า ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า พรานกุกุมิตรเกิดเป็นเศรษฐีชนบท เมื่อพระกัสสปะพุทธเจ้าทรงปรินิพพานแล้ว ชนทั้งหลายได้เตรียมสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และได้กล่าวกันว่า การบรรจุพระธาตุครั้งนี้ต้องใช้ทรัพย์มาก พวกเราควรได้ใครหนอมาเป็นหัวหน้า ครั้นนั้นเศรษฐีชนบทผู้สละทรัพย์ให้หนึ่งโกฏขอเป็นหัวหน้า คนทั้งหลายพากันติเตียนเศรษฐีในกรุงว่ามีเงินมากเสียเปล่า แต่ไม่อาจเป็นหัวหน้าในงานบรรจุพระธาตุได้ เศรษฐีในกรุงได้ยินดังนั้นก็เกิดความละอาย จึงมอบทรัพย์ให้2 โกฏและขอเป็นหัวหน้า เศรษฐีชนบทบริจาคให้3โกฏและเศรษฐีในกรุงก็ให้อีก4โกฏไล่ลำดับกันไปจนถึง8โกฏ เศรษฐีชนบทคิดว่า โอ้ ถ้าเราให้9โกฏเศรษฐีในกรุงก็จะให้10โกฏแต่ทรัพย์ของเรามีเพียงแค่9โกฏเท่านั้นส่วนของเศรษฐีในกรุง มีถึง40โกฏเราต้องแพ้ในการออกทรัพย์นี้แน่ คิดดังนี้แล้วเศรษฐีชนบทจึงประกาศแก่คนทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าออกทรัพย์ให้ได้เพียง8โกฏิเท่านั้นแต่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยบุตรภรรยาและลูกสะใภ้จักยอมตนเป็นทาสของเจดีย์ ประชาชนได้ทราบดังนั้นจึงพร้อมใจกันแต่งตั้งให้เศรษฐีชนบทเป็นหัวหน้าบรรจุพระธาตุและขอให้เขาไม่ต้องเป็นทาสของเจดีย์ แต่เศรษฐีและครอบครัวก็ปฏิบัติเจดีย์ไปจวบจนสิ้นอายุไข แล้วไปบังเกิดในเทวโลกท่องเที่ยวอยู่หนึ่งพุทธันดร ล่วงมาถึงพุทธกาลแห่งพระสมณโคดมนี้ภรรยาของเศรษฐีจุติมาบังเกิดในสกุลเศรษฐีของเมืองราชคฤห์ และได้บรรลุโสดาปัตติผลตั้งแต่ยังเยาว์วัย ส่วนสามีไปบังเกิดในสกุลพานเนื้อ ทั้งนี้เพราะการเกิดของสัตว์ผู้ยังไม่ได้เห็นสัจจะนั้นย่อมไม่แน่นอน ความสิเนหาในการก่อนได้ครอบงำธิดาเศรษฐีในขณะที่นางมองเห็นพานเนื้อ สมจริงดังพระดำรัสที่พระศาสดาตรัสว่า ความรักเมื่อเกิดย่อมเกิดด้วยเหตุสองประการนั้นคือ เพราะร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาในชาติก่อน หรือเพราะเกื้อกูลกันในปัจจุบัน อย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนอุบล ย่อมเกิดในน้ำหรือในเปลือกตมฉันนั้น บุตรในชาติก่อนมาเกิดเป็นบุตรในชาตินี้ ลูกสะใภ้ในชาติก่อนก็มาเกิดเป็นลูกสะใภ้ในชาตินี้เช่นเดียวกัน อุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผล ของคนเหล่านั้นมีเพราะอานิสงส์แห่งการได้ปฏิบัติเจดีย์ด้วยประการละชนี้แล